ดู ขอดู น้องแหวน อื้อหือ นี่ครับ มา จิ้มหื้อกำ อื้อหือ สุดยอดครับ สวัสดีครับ สวัสดีต๋อนแม่ค่ำแม่แลงกับน้องซุลฮีขี้เหล้ากับข้าวล้านนา และแล้วก็เถิงเวลาครับตี้น้องซุลฮีจะมามอบความสุขในก๋านทำกับข้าวปื้นเมืองของกิ๋นดีลำ หื้อป้อแม่ปี้น้องได้ผ่อกั๋นกู้ๆ คนนะครับเนาะ แลงนี้น้องซุลฮีมีหื้อสามเมนูนะครับ เมนูตี้นึ่ง ขอมาจัดไปครับ เมนูตี้สอง ของกิ๋นประจ๋ำภาคเหนือ หนึ่งเดียวของภาคเหนือครับ ภาคอื่นบ่กิ๋นกั๋นแน่ และก็บ่มีแหมตวยครับ 1 ปี๋มีครั้งครับ สุดยอดแน่นอนครับ มาผ่อกั๋นครับ เมนูตี้สามก็อยู่ในเมนูตี้นึ่งนะครับเนาะ เมนูตี้นึ่งขอมาจัดไปครับ น้องแหวน บริมาตรนะครับ เปิ้นขอต๋ำมดแดงครับ จัดไปเลยครับ วันนี้มีก้าเต้งเลยนะครับ ปะโถ รอบแรกมันมีก้าแยบเนาะครับเนาะ วันนี้จัดเต้งเต็มๆ เลยครับ โอ้โห ใผยังบ่ได้กิ๋นก็ทักอินบ็อกซ์มาหาน้องซุลฮีเนาะครับเนาะ <laughs> แต่จะซื้อหื้อได้บ่ได้นี่ก็รอกำนะครับเนาะ เมนูตี้สอง หนึ่งเดียวของประจ๋ำภาคเหนือครับ แล้วก็ 1 ปี๋มีครั้งครับ หน้านี่เลยครับ นี่ครับ ผักตุ๊ดครับ นี่ครับ ผักตุ๊ดเนาะ บ้านเฮาก็มานึ่งยำ หรือมาแก๋งเนาะครับเนาะ นี่นะ น้องซุลฮีจะมานึ่งยำครับ แลงนี่เนาะ แก๋งก็เหมาะครับ นึ่งก็ลำนะครับ ไอ้ 1 ปี๋มีครั้งนะครับ ถ้าต้นไหนออกหัวปี๋นี่ ทำเงินหื้ออย่างดีนะครับ หันไข่ไก่นี่น้องซุลฮีเป๋นเมนูตี้สามนะครับ พอดีจะเอาต๋ำบ่หมดนะครับเนาะ จะเอามาใส่ปามไข่หรือห่อนึ่งไข่เนาะครับเนาะ ห่อนึ่งไอ้ไข่มดแดงนะครับ ต๋ำไข่มดแดงมีหยังพ่องครับ มาผ่อเลยครับ นี่ครับ มีพริกแห้ง เฮาก็ไปหิงไฟเหียน้อย หิงสูงๆ นะครับ เม่าหื้อมันหอมนะครับ ใส่ข่าเหีย หอมขาว แล้วก็ขิงนะครับ เมนูต๋ำมดแดงนี่ขาดขิงบ่ได้นะครับเน่อ น้องซุลฮีเพิ่มมะกอกครับ เพิ่มความส้มเนาะ แล้วก็น้ำป๋าฮ้า น้ำกะปิครับ เพราะว่าวันนี้ไอ้มดแดงมีก้าเต้งครับ มันบ่มีแม่เนาะครับเนาะ มันอาจจะบ่ส้มครับ เฮาเพิ่มความส้มด้วยไอ้มะกอกครับ วันนี้น้องซุลฮีก็จะนึ่งไว้ก่อนเลยนะครับ นี่นึ่งผักตุ๊ดเนาะ ผักตุ๊ดภาษาไทย ผักอะหยัง ผักกะเทยกะ <laughs> อันนี้บ่ใจ้นะครับเนาะ คือภาคเหนือเปิ้นจะฮ้องอี้นะครับ ผักตุ๊ดหรือผักกะเทยนะครับ อันนี้บ่ได้เหยียดหยามเพศตี้สามนะครับเนาะ เปิ้นก็เป๋นคนมนุษย์ เกิดมาเป๋นคนอย่างเดียวกั๋นกับเฮานะครับเนาะ บ่ได้เหยียดหยามเปิ้นนะครับ อันนี้คือของกิ๋นประจ๋ำภาคเหนือเนาะครับเนาะ ผักตุ๊ด นี่ครับ เฮานึ่งนี่เลยครับ นึ่งแล้วเดี๋ยวเฮาเอามาเด็ดมาซอยมายำนะครับ เหมาะนะครับ ของกิ๋นหัวปี๋ครับ ปี๋นี้นะ ลู่กั๋นทึดๆ ครับวันนี้ นี่ครับ เมนูตี้สอง น้องซุลฮีก็จะคะหอมแดงลงนี่ก่อนนะครับ นี่ คะหอมแดงแล้วก็แบ่งใส่นี่หื้อน้อยครับ นี่ แบ่งใส่นี่หื้อน้อย ตักนี่ครับ ตักมดส้มมดแดงเฮานี่นะครับเนาะ มดส้มมดแดง หื้อลูกกิ๋นนะครับ นี่นะ หื้อลูกหื้อเมียเนาะ ลูกกิ๋นได้ เมียกิ๋นดีครับ นี่ นี่ครับ ใส่นี่ ตอกไข่ครับ นี่ครับ นี่ ใส่เลย นี่ครับ ใส่สองแก่นปอนะครับเนาะ แล้วก็นี่ครับ น้ำซอสของน้องซุนฮีนะครับ ตี้ผัดกะเพรา ผัดซีอิ๊ว ผัดอะหยังหื้อป้อแม่ปี้น้องกิ๋นกั๋นเนาะครับเนาะ นี่ครับ ใส่ลงไปนิดหน่อยครับ มาหื้อปอดีปอครับ ก็มากวนกั๋นเลยครับ นี่ มากวนนี่ ระหว่างตี้เฮารอผักตุ๊ดนึ่งมันสุกเนาะ เฮาก็มาเยียะของกิ๋นอะหยังไปเป๋นๆ อย่างๆ ครับ วันนี้น้องซุนฮีจะบ่ใส่หอมป้อมต้นหอมนะครับเนาะ กั๋วลูกมันเหม็น กั๋วลูกมันสาบนะครับ นี่ นี่ คนหื้อมันคลุกเคล้า หื้อมันเข้ากั๋นเหียก่อนครับ นี่ เหมาะๆ ครับ นี่ โตเต็งมันครบไปต้องต๊อบแต๊บต๊อบแต๊บนะครับ ใส่แหมน้อยครับ ใส่แหมน้อย แหมน้อย เผื่อป้อมันจะกิ๋นอย่างเก่าครับ นี่ นี่ นี่ครับ นี่ นี่ครับ มาเปิดฝานี่ครับ นี่ น้องซุนฮีก็ได้ทำกระทงไว้เรียบร้อยนะครับ นี่ เอามาใส่เกิ่งก๋างนี่ครับ เปื้อมันบ่หื้อมันคว่ำเนาะ ผักนี่บางครั้งเมียก็บ่กิ๋นนะครับ เมียผมมันบ่ใจ้คนพื้นเมืองนะครับเนาะ เฮาก็จ๋ำเป๋นเซาะอะหยังของกิ๋นหื้อเปิ้นแต่ละอย่าง บางครั้งเปิ้นก็บ่กิ๋นผัก เฮาจ๋ำเป๋นเซาะจิ๊นเซาะอะหยังมาหื้อเปิ้นกิ๋นนะครับเนาะ เฮาเป๋นมาอยู่แล้วนะครับ เลี้ยงหื้อเหลีย เกียหื้ออิ่มนะครับ <laughs> บ่ใจ้หมาเนาะครับเนาะ โอ้ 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 ฮ้อน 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 นี่ครับ น้องซุนฮีก็แป๋งกระทงแป๋งอะหยังไว้เรียบร้อยแล้วครับ ตู้เหมาะก่อ สุดยอดนะครับ คนหน้าต๋าดีเนี่ย อะหยังมันก็ตึงหน้าต๋าดีครับ นี่ <laughs> บ่ชมตั๋วเก่าไปชมใผเนาะครับเนาะ บ่ใจ้ยากครับ ผ่อไปเรื่อยๆ นึ่งผักตุ๊ด เฮามายำกั๋นจะใดอี้น่ะ เยียะจะใด เดี๋ยวผ่อน้องซุนฮีนะครับ ง่าย เหมือนปอกกล้วยเข้าปากครับ มานี่ น้ำพริกเฮาก็ลงไปเลยครับนี่ ลงแล้วก็ต๋ำครับ อู้จัดเมินเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเอาหยังมากิ๋นแลงกั๋นพ่องครับ มีหยังกิ๋นแลง มีของกิ๋นดีลำก็ส่งอันมาใต้คอมเมนต์กั๋นเนาะ มาอู้มาจ๋ากั๋นครับ เฮาคนเมืองตวยกั๋น เฮาบ่ดีละกั๋นเนาะครับเนาะ ฮักกั๋นไว้ครับ บ่ดีแตกกั๋นนะครับ นี่ครับ ครับ เฮาต๋ำเลือกเรียบร้อยเนาะ เฮาก็มาปรุงเป๋นอย่างๆ กั๋นนะครับ นี่ครับ ผงนัวลงไปครับ แล้วก็น้ำปลาร้าครับ นี่ครับ ดังอืดๆ กะ นี่ลูกบ่าวฮ้องครับ เล่นหั้นก่อนเลยลูก นี่ครับ มะกอกครับ บีบลงไปครับ นี่ นี่ได้แหม คนนะครับ นี่ครับ คนเข้าไป คนมันเข้ากั๋นเรียบร้อยเนาะครับเนาะ กำหอมแดงมาฟอกหื้อหน่อยครับ นี่ครับ นี่ครับ สุดท้าย ท้ายสุดของเฮานี่ครับ คะมดแดงลงไปครับ นี่ โอ้โห ผ่อเอาเต๊อะ เต็งบ่เต็งครับ ป้อแม่ปี้น้องเอ้ย อยู่บ้านเฮามันก็มีความสุขแบบนี้แหละครับ นี่ นี่เฮาบ่ดีต๋ำแล้วเนาะครับเนาะ นีดๆ มาหื้อพอดีนี่ครับ นี่ แล้วก็คนเหียครับ นี่ อื้อหือ นี่นะครับ จัดหื้อแล้วเนาะครับ น้องแหวน บริมาตร พรหมเศรษฐ์ ตี้อยู่ตางออสเตรเลียนะครับ อ้ายซุลฮีจัดหื้อเรียบร้อยนะครับเนาะ คนบ้านเดียวกั๋นนะครับเนาะ นี่ครับ เหมาะพ่องกั๋นนี่ ใส่หอมป้อมต้นหอมไปเหียกำครับ นี่ ย่อมพอกลงไป หอมป้อมเมืองๆ บ้านเฮาเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ก่ำลังออกขายกั๋น โอ้ย สะปะสะปันนะครับ หลายอันปันอย่างเนาะ ผักช่วงนี้ครับ ออกจากพืชไร่เกษตรกรบ้านเฮา บ่ว่าบักถั่ว หอมขาว หอมแดง หอมแดงก็ 4 โล 100 ครับ 4 โล 100 4 โล 100 4 โล 100 นะครับ ประกาศกั๋นเนาะครับเนาะ โอ้ พอดอ พอดอ น้องแหวน นี่ครับ มา จิ้มให้กำ สุดยอดครับ หันน้องซุลฮีเยียะอี้แล้ว ลองเอาไปเยียะไปทำ ถ้าบ่ลำน้องซุลฮีนี่บอกหื้อไปครับ เอาละไว้นี่ก่อนเนาะ นี่ครับ ผมมาเปิดผ่อนี้ครับ โอ้ ยังบ่ตันสุกเตื้อครับ ไข่มดแดง อ้ายมีเหตุผลครับ ตี้เหลือไว้ครับ น้องซุลฮี อู้ อู้ อุ้ย ฮ้อน นี่ครับ นี่ โอ้ย นี่ครับ ครับ นี่ พักไว้อีกสักครู่ครับ พักไว้อีกสักครู่ พักไว้อีกสักครู่ เดี๋ยวเรามายำกันครับ นี่ ตัวนี้ สุดยอดแน่ นี่ครับ หลังจากตี้เฮานึ่งเสร็จเนาะครับเนาะ เฮาก็มาหูดตี้ใบก้านแก่ๆ ออกเหียครับ เฮาก็เอาตี้นุ่มๆ เหียเนาะ แล้วเฮาก็มาซอยยำครับ นี่ครับ เนี่ยจะอี้เน่อ ภาคอื่นถ้าหันเก๊าจะอี้นะครับ มันบ่ใจ้เก๊าสำสานะครับเน่อ บ่ใจ้เก๊าจามจุรีนะครับ เก๊าผักตุ๊ดนะครับ ภาษากลางนี่น้องซุลฮีบ่ฮู้จักเน่อครับเน่อ หูดเอาจะอี้ครับ บางต้นก็กิ๋นบ่จะได้นะครับ มันจะเฟื่อน มันจะขมนะครับ บางต้นผักตุ๊ดนี่นะครับเนาะ นี่ครับ นี่อี้แล้วเฮาก็มานี่ครับ วางใส่เขียงนี่ครับ แก่ๆ ออกกำนี่ นี่ หูดเอาจะอี้ครับ นี่ครับ นี่ ซอยบางๆ หนา บางๆ หนากับคนลำปางเนาะครับเนาะ <laughs> นี่ครับ ซอยไปเรื่อยๆ ครับ นี่ครับ นี่ครับ ผักตุ๊ดเนาะ ของกิ๋นลำประจ๋ำภาคเหนือครับ ปี๋ไหนมีเตื้อ ผมบอกแล้ว ถ้าต้นไหนออกก่อนนี่ โต้ ทำเงินหื้อเจ้าของบ้านนะครับ นี่ เอามันแหลวๆ หน่อย มันจะกาคอครับ มันตักยากนะครับ นี่นะ <laughs> แล้วแต่คนมักคนชอบนะ บางคนก็บ่กิ๋นกั๋นนะครับ นี่นะ น้องซุลฮีเหมาะหมดอะ ของกิ๋นเมืองบ้านเฮานะ นี่ครับ ขอปรุงไปอย่างๆ นะครับ น้องซุนฮีเอาละไว้นี่ก่อนเนาะครับเนาะ นี่ครับ ยำผักตุ๊ดเนาะครับเนาะ หรือว่ายำผักละ ยำผักอะหยัง สั่งน้ำพริกต๋าแดงน้องซุนฮีได้ครับ บ่ใจ้จิกับน้ำพริกนะครับ เอามายำมาหยังได้หมดนะครับ นี่ นี่ครับ ขวดลงไปแบบนี้เลยครับ ลงหื้อดังบะนะครับ นี่ครับ น้ำตี้เฮานึ่งผักตุ๊ดเมื่อกี้เนี่ยครับ นี่เนาะ นี่ครับ โอ้ย ผงนัวอยู่ไหนจ๊ะ นี่ครับ ผงนัวลงไป นี่ครับ เอามาคนมันเหียนี่ คนหื้อมันเละๆ แหลวๆ ก่อนนะครับ อั้นมันจะค่อนนะครับเนาะ กิ๋นไหนเวลาจ้ำเวลาโอดไปมันจะมีก้าน้ำพริกนะครับ พร้อมด้วยน้ำป๋าฮ้าเลยครับ นี่ นี่ สะดวกง่ายดายครับ เน็ตก่อ น้ำพริกต๋าแดงน้องซุนฮีเนี่ย บ่จะได้ก้าจ้ำน้ำพริกผักลวกนะครับ ได้หลายอย่างครับ นี่ครับ หอมแดง ลงไป นี่ นี่ คนนี่ครับ เข้ากั๋นแล้ว นี่แหละครับ ผักตุ๊ด ลงไป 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 ลงไปเสี้ยงๆ นี่ครับ นี่ โอ้ ลำบัดลำผ่อลอ ผักตุ๊ดหัวปี๋ครับ นี่ นี่ เหมาะ ลองสูตรน้องซุนฮีไปเยียะไปทำเต๊อะ น้องซุนฮีต้องบอกถ้าบ่ลำน้องซุนฮีแต๊ นี่ ดู เรียบร้อยครับ ผ่อในนี้ครับ ในนี้ก็นี่ครับ นึ่งไข่มดแดงเนาะ กับผักตุ๊ดนี่ก็ ตี้เหลือนี่น้องซุนฮีก็เอาฝากปี้ฝากน้องนะครับเนาะ ไป ไปกิ๋นข้าวแลงตวยน้องซุนฮีครับ หลายอย่างหลายอันครับแลงนี่ โอ้โต มารยาทตี้ดี สวัสดีก่อนกิ๋นข้าวครับ มาครับ หนอนไหม ปลาหมึกสด <laughs> ครับ มากิ๋นข้าวแลงตวยน้องซุนฮีครับ ป้อแม่ปี้น้องอย่ามากิ๋นแลงผมครับ ผมมีหยังกิ๋นแลง ก็จะบิดรถมาแอ่วบ้านน้องซุนฮีนะครับเนาะ แลงนี้น้องซุนฮีตึงเมนูต๋ามคำขอ ขอมาจัดไปนะครับ ต๋ำมดแดง ยำผักตุ๊ด โอ้ย นึ่งไข่มดแดง ผ่อเต๊อะ ป้อแม่ปี้น้อง ว่าจะหื้อเมียขอกิ๋นอีกสักหน้อยครับ หื้อเมียลูกมันหล่อต๋าหล่อใจ๋ล้ำไปนะครับ มีผักบะขี้หูด ผักอัน อะหยังก็ ผักจี ผักกาดเนี่ยครับ ผักไอ้ยอดบะม่วง มะแขว้ง ต๋ำมดแดงนี่จะหื้อเปิงตี้สุดก็คือกิ๋นกับยอดปุยนะครับ น้องซุนฮีบ่มีเวลาไปเซาะไปหานะครับเนาะ ขนาดไข่มดแดงยังซื้อของเปิ้นนะครับ สุดยอดครับ แลงนี่ของกิ๋นเมืองเหนือบ้านเฮานะครับเนาะ ของกิ๋นเมืองๆ ของแต๊ครับ ยำผักตุ๊ดนี่ก็คือของกิ๋นประจ๋ำภาคเหนือเฮาเลยนะครับ 1 ปี๋มีครั้งเนาะ แอ่นต๋ำมดแดงนี่ก็แตกต่างจากภาคอีสานเนาะครับเนาะ มันตึงบ่เหมือนกั๋นครับ แต่ละพื้นที่ครับ จะเอาอันไหนก่อนดีจ๊ะ ขอหื้อก่อนเต๊อะเนาะ มันล่อหูล่อต๋าล้ำไปครับ ขอหื้อน้อยเต๊อะ ว่าจะหื้อลูกหื้อเมียอี้นะ โธ่ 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 ขอเต๊อะ ดู ควันออกกุยกุยกุยนี่ครับ เอา เอา กั๋วก้า บ่ลำแต๊อะ ครกมันตึงมีเอกลักษณ์เนาะ ขอเอาเนี่ยก่อนละ เมนูตี้สอง เรียงต๋ามนี้ไปครับ ยำผักตุ๊ด ยำผักตุ๊ดหัวปี๋ ลู่กั๋นขนาดในกาดตะกี้นั่น คนตุนน่ะ เต้า เหลือเป๋นลู่จิ๊นวันน่ะ บ่เต้า เขาว่าเอาจิ๊นมาแลกก็ตึงบ่เอา บ่เต้า เอามาแลกกับไปซุนฮีบ่หรอก หอมจัง หอมแดง เด็ดของแต๊ น้ำพริกต๋าแดงนี่ มีทั้งน้ำพริกลาบ น้ำพริกแก๋ง น้ำพริกข่า น้ำพริกต๋าแดง น้ำปู๋ มีหมด ต๋ำมดแดง ต๋ำมดแดง น้องแหวงขอนะครับ ยอดมะม่วง น้องสอง รองจากใบกุย เหมาะ ใส่บะกอก เพิ่มความส้มเข้าไปเนี่ย เน็ต เต่งตึงนั่น ครกดังล็อบแล็บล็อบแล็บนะครับ ใส่ไปด้วยนะ ผักบะขี้หูดนี่ก็เปิงนะครับ สมัยก่อนเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ติดมดแดงมากั๋นกิ๋นกั๋น มันจะหลกเอาต้นหอม หอมป้อมตี้เป๋นปลูกต๋ามต้งอะ นี่เหีย เข้ากั๋น ใบประจ๋ำ เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วครับ เก๊าประจ๋ำเนาะ ประจ๋ำต๋าไก่ เพราะว่าเป๋นลอกต้า ขุดคลองลอกต้าไปหื้อหมด นะครับ อีกา ก็บ่ดำแต๊อะ หอมกำเต๊อะ เนี่ย ผัวก็อยากอย่างเก่า ผัวเยียะแล้วเนาะ เนี่ย ยำผักตุ๊ดผักละนี่ก็จิหอมขาวหอมแดง สมัยก่อนนี่ไปแอ่วหาสาวนี่จะไปแอ่วกำแล้วนะครับ ปากเหม็น ยำผักนี่กิ๋นกับหอมขาวหอมแดงแล้ว เหมาะ ดี ฝูงบินตามมาละ ยอดมะม่วง จุเอาเลยครับ มดแดง เปิ้นขาย หมู่สูเขาอย่าไปติเปิ้นหื้อเจ้น สูเขายังไปจิบ่จ้าง เต้า แดดฮ้อนแดดร้อน มดแดงขบแหมบ่เต้า เฮ้ย บ่ต้องไปติเปิ้นเต๊อะ ฮ่อมหนูหนูไต่ ฮ่อมในในเตียว บ่ดีจ่มหื้อกั๋น ใจ๋เฮาจะซื้อจะกิ๋นแล้วก็ซื้อไปเลย บ่ต้องไปติเปิ้นหื้อเสียน้ำอกน้ำใจ๋ บ่ใจ้ เอ๊ะ นี่แปง นี่แปง นี่ถูก บ่ใจ้ครับ มันอิด มันลำบาก ครับ เสียงลูกบ่าวไห้นะครับ อ๋อ แล้ว อันนี้มันล่อหูล่อต๋าล่อใจ๋ล้ำครับ ไปครับ เอาละ เหมาะ เหมาะ ใก้เข้าสู่หน้าฮ้อนอะ โคตรโคตรแห่งความฮ้อน บ่เถิงเดือน 7 กำเตี้ยนะครับ จ๋ำอกจ๋ำใจ๋อะ กำเนาะ ของกำก็ เปิดเสียงอ่ะ ของกำ ของกำอ่ะ ของกำของลูกของเมีย สุดยอดของกิ๋นแลงแลงนี่ครับ กิ๋นเมืองเหนือบ้านเฮาเนาะครับเนาะ กิ๋นประจ๋ำภาคบ้านเฮา แลงนี้น้องซุนฮีขอจบคลิปเพียงเต้าอี้เนาะครับเนาะ ผ่อแล้วอย่าไปลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเพจซุนฮีขี้เหล้ากับข้าวล้านนาตวยนะครับ แล้วอย่าไปลืมอุดหนุนน้ำพริกลาบ น้ำพริกแก๋ง น้ำพริกข่า น้ำพริกตาแดง น้ำปู๋ สวัสดีครับ หันน้องซุนฮีเยียะแล้วก็ลองไปเยียะไปทำ ถ้าบ่ลำน้องซุนฮีหื้อแต๊ครับ โอ้ very good.